โอเคมาแล้วนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งกรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัย มีเด็กสามคนนั่งรอดูอยู่นะครับ เป็นอัลสตอมนะครับ วันนี้คนก็น่าจะแน่นเหมือนเมื่อวานนะครับ อ่าโอเคหนึ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะปิดท้ายวันนี้ด้วยขบวนเจ็ดนะครับ อัลสตอม ซี หนึ่งห้าสามนะฮะ ใช่ไหมเออใช่เพราะว่าเลขอีกข้างหนึ่งมันหายไปนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราดูกันนะฮะคนแน่นหรือเปล่าวันนี้
โปรดทราบที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสง
คนยังแน่นเหมือนเดิม คนยังแน่นเหมือนเดิมนะฮะวันนี้
ผู้โดยสารมีกรรมสิทธิ์สถานีชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านตามลงจากขบวนรถให้ถูกต้องด้วยครับ
คนยังแน่นเหมือนเดิมนะครับ
กับรถที่ชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถเร็วเที่ยวครึ่งวิ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อ่า หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะฮะ
ดาวส่งผู้โดยสาร
กรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัยนั่นเอง
จากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปสถานีเด่นชัย
อ่า
มีโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณาเป็นของสัมภาระของท่าน
คนยังแน่นเหมือนเดิม นะครับ อ่า
ตามขึ้นสู่รถเป็นที่เรียบร้อยครับ
พ่อค้านะครับ มาสี่อันเลยนะครับมาสี่กระติกเลย นะครับอ่า โอเค นี่ก็เป็นรถเร็วหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับกรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัย วันนี้คนก็ยังเดินเดินทางกันอย่างหนาแน่น นะครับคนยังเดินทางกันเยอะอยู่นะฮะ อ่า
โปรดทราบรับสถานีก็เลขชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถเร็วเที่ยวครึ่งที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
โอเค
ดาวส่งผู้โดยสารสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปสถานีเด่นชัย
คนก็ลงชุมแสงเยอะเหมือนกัน
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจากจุดรับส่งผู้โดยสาร
นะครับ อ่า
สถานีบางมูนา
พี่ทหารเขาชอบนั่งอยู่ตรงบันไดนะครับ
สะพานเหล็ก หัวดง
ผมก็คือหนึ่งในนั้นนั่นแหละ
เป็นสถานีต่อไปเป็นลำดับครับ
นะครับที่ชอบอยู่ตรงบันไดเหมือนกัน นะครับอ่า โอเค วันนี้ก็ถือว่าคนยังเดินทางแน่นกันอยู่นะครับ วันนี้แน่นทุกที่นั่งเลยอ่ะ ถ่ายเพื่อความบันเทิงฮะ คนยังแน่นเหมือนเดิม นะครับวันนี้โอ้โห ตั๋วยืนยังมีอ่ะ นะครับโอ้โห แน่นทุกที่นั่งเลยตั๋วยืนมีด้วย นะครับ นี่แหละคนก็จะเดินทางเยอะหน่อยช่วงนี้ นะครับ โอ้ยคนยังแน่นอยู่เลยนะครับ โอ้ตั๋วยืนมีครับอ่า โอเค โอ้ตั๋วยืนยังมีอ่ะ นะครับแน่นมากโอเคเดี๋ยวไปถ่ายทีหนึ่งตอนขบวนเจ็ดปิดท้ายวันนี้ครับผม